คลิปคลิปหนึ่งภาพภาพหนึ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวแชร์กันว่อนเลย จริงๆเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ happy ending แต่มันไม่มีความสุขเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามา
อืม
กลายเป็นว่าผู้ชายจะไปมีเมียน้อย ภาพที่ได้เห็นถึงขั้นว่าขอเมียหลวงด้วยการยกขันห้า
ฮะ
ลักษณะบอกว่าขอเถอะนะ ขอให้พี่ไปแต่งงานใหม่ไปอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้เถอะ แล้ว
ขอ
อืม
เมียใหม่ก็มาด้วย
ไปมีอีกคน อ๋อ
ดูสิคะ
อ๋อ
ในมือของผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงอุ้มลูกน้อยอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห นี่ เหตุการณ์นี้เนี่ยชาวเน็ต โอ้โห วิพากษ์วิจารณ์ให้ความสนใจกันมากนะคะ แล้วก็โพสต์นี้ค่ะ บอกว่าในเมื่อรักก็รักมาก
อืม
ครับ
ในเมื่ออยากจากไปกับคนอื่นก็แค่ยกขันห้ามาขอดีๆ
อืม อืม ในภาพนี้นะครับคนที่เป็นเมียหลวงคือคนที่ยืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอุ้มลูกอยู่ที่เป็นสามีและก็เมียคนใหม่เนี่ยนั่งอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุกเข่า
อ่าภรรยาใหม่ก็คือเสื้อเหลืองนั่งอยู่
อืม
ส่วนสามีก็คุกเข่าเนี่ยยกกราบขอขมาเมียหลวงเลย
ใช่อะที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะเนี่ยมีขันห้า
ครับ
อืม
ด้วยเนี่ยค่ะแล้วบอกว่าเมื่ออยากจากไปกับคนอื่นก็แค่ยกขันห้ามาขอดีๆ
อืม
อืม
อย่าสวมเขา กล้ายกขันห้ามาขอโทษ ก็กล้ารับปากว่าจะปล่อยไป
อืม
แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยปิดตำนานเมียหลวง วันนี้ที่รอคอยมาแสนนานและนี่คือโพสต์สุดท้าย นับจากวันนี้เป็นต้นไปตัดขาดกับคุณพ่อก็คือพ่อของลูกเขาอะนะคะ
อืม
ครับ
ตัดขาดกันทุกช่องทางต่างคนต่างอยู่ แล้วสัญญาว่าจะเก็บลูกรูปนี้ไว้ไว้ให้ลูกชายได้ดูนะคะ
อืม
ชีวิตเหมือนละคร <laughs> บอกแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้โห พอโพสต์ไปแน่นอนชาวเม้นก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
ครับ
บางคนก็ยินดีด้วยค่ะพี่ สิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีอ่ะอย่างนี้ก็บอกแบบนี้ บอกโอ้โหโคตรเท่เลยบางคนบอกแบบนี้นะคะ
อืม
เริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตสดใส บางคนก็สุดยอดคุณแม่ เพราะว่ากลายเป็นว่าเธอต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ในขณะที่เราไปสอบถามความคืบหน้าจากเมียหลวงที่เขาออกมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ ก็บอกว่ามาอธิบายเพิ่มเติมนะ หลายคนถามว่าแล้วทำไมไม่ฟ้องล่ะ ภาพชัดเจนขนาดนี้ เธอเนี่ยบอกบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฟ้องแล้วก็ไม่ได้อยากให้ได้เงินแม้กระทั่งแดงเดียว คืออยากไปอยู่ถึงขั้นยกขันห้ามาแบบนี้ ก็ให้ไปเลยนะคะ
อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยถึงขั้นว่าออกมาเอ่อถึงขั้นว่าผู้หญิงเนี่ยท้องและท้องแปดเดือนนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้ผิดก็ไม่ต้องฟ้องอะเรื่องราวนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคุณผู้ชมก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะ
อืม โอ้โหนี่ชาวเน็ตนี่กระหน่ำมาเลยนะ
อื้อฮือ ค่ะ
อืม
นี่นะครับใน YouTube เนี่ยอ่านไม่ทันเลย
อืม
นะสองฝักสองฝ่ายนะครับยอมใจผู้หญิงคนนี้อะไรต่างๆนี่นะฮะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่คุกเข่าด้วยใช่ไหม
อ่ายอมใจยอมใจผู้หญิงเมีย
หรือว่า คนเมียหลวง
เมีย
หลวง
อ๋
หลวง เออ
เออนะครับ
อ ค่ะ แต่หลายคนก็สวิงไปที่ผู้หญิงคนใหม่ด้วยเหมือน
อืม ใช่ใช่
ใช
กันนะคะ
ใช่ใช่
่
ว่าโอ้โห ถึงขั้นว่าอยากจะแต่งงานใหม่กับสามีเขาถึงขั้นมาคุกเข่าเหรออะไรอย่าง
อื้อ
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
เงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์
ฮือ
อย่างเงี้ยอ่าครับ
กันนะนะคุณผู้ชมนะ
เออ มันพูดยากจริง ๆ เนาะ รักมันควรมี สอง คนเนี่ย พอมันมีคนที่ สาม มันก็มีปัญหาแบบเนี้ยค่ะ
เอออันนี้มันเหมือนเพลงอะไรสักอย่าง
เหมือนเพลงเออ
เออเหมือนกับบอกตัวเองไงไงไม่รู้อืม
ว้าย
<chuckles> บอกไว้เผื่อคนที่บ้านฟังอยู่นะคะว่า
บอกบอก
ว่าควรมี สองคนนะคะ
อืมส่งสัญญาณไปด้วย
เออ
<chuckles>